แนะนำโดยช่อง SB Luxury Auto วันนี้เราขอพาทุกท่านมารู้จักกับสุดยอดเทคโนโลยีทางการทหารแห่งอนาคตที่กำลังเป็นที่จับตามองของทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือเครื่องบินขับไล่แบบล่องหนรุ่นใหม่ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับ F-35 ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบสนองภารกิจที่ซับซ้อน ครอบคลุมทุกด้านของสนามรบยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีภาคพื้นการสอดแนมหรือการป้องกันน่านฟ้าของประเทศเทคโนโลยีอากาศยานล่องหนในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ทั้งในด้านโครงสร้างวัสดุระบบขับเคลื่อนรวมถึงระบบอาวุธอัจฉริยะที่ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำสูง ตัวลำเครื่องถูกออกแบบด้วยวัสดุคอมโพสิตรุ่นใหม่ที่ทั้งเบาและทนทาน พร้อมเคลือบสารดูดกลืนคลื่นเรดาร์ขั้นสูง ทำให้เครื่องบินสามารถล่องหนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงยิ่งกว่าเดิม มีรูปร่างเพรียวบางแบบสตีลและพื้นผิวที่ลดแรงเสียดทานทำให้บินได้เร็วและประหยัดพลังงานมากขึ้นส่วนของเครื่องยนต์ได้รับการปรับปรุงให้สามารถเร่งแรงขับได้สูงขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้ระบบ Post Combustion ตลอดเวลาจึงช่วยยืดอายุการใช้งานและลดความร้อนที่ปล่อยออกมาจากท่อไอพ่นอย่างมีนัยสำคัญ ในส่วนของระบบควบคุมภายในห้องนักบินก็ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยใช้แนวคิด Glass Cockpit แบบเต็มรูปแบบไม่มีหน้าปัดกลไกแบบดั้งเดิมหลงเหลืออยู่ มีจอสัมผัสหลักอยู่ตรงกลางที่สามารถปรับเปลี่ยนการแสดงผลได้ตามภารกิจพร้อมกับ เอช ยู ดี แบบโปร่งใสที่ฉายข้อมูลบนกระจกหน้าห้องนักบิน ช่วยให้นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์ได้อย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องละสายตาจากทิศทางการบิน หมวกนักบินรุ่นใหม่มาพร้อมระบบ เอ อาร์ แบบเรียลไทม์ที่ฉายข้อมูลโดยตรงสู่สายตา ทำให้การตอบสนองต่อภัยคุกคามทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ระบบอาวุธถูกซ่อนไว้ภายในลำตัวเครื่องเพื่อคงสภาพล่องหนไว้ และสามารถเปิดใช้งานได้อย่างรวดเร็วในทันทีที่จำเป็นทั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศรุ่นใหม่ที่มีพิสัยไกลขึ้น และขีปนาวุธอัจฉริยะนำวิถีด้วย เอ ไอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้แม่นยำแม้อยู่ในพื้นที่ซับซ้อนหรือมีการรบกวนสัญญาณสูง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตัวอัตโนมัติ ทั้งจากการโจมตีด้วยคลื่นเรดาร์หรือจรวดนำวิถี ทำให้เครื่องบินสามารถหลบหลีกการถูกตรวจจับหรือโจมตีได้อย่างคล่องตัว อีกจุดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้คือระบบ เอ ไอ Company Pilot ที่สามารถช่วยนักบินตัดสินใจในสถานการณ์ฉุกเฉิน วิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมากในเวลาจำกัด และวางแผนเส้นทางบินที่ปลอดภัยที่สุดได้แบบเรียลไทม์ อีกทั้งยังสามารถสื่อสารเชื่อมต่อกับหน่วยรบภาคพื้น หรืออากาศยานอื่น ๆ ได้ผ่านระบบ Battlefield Network Generation ห้า ที่มีความปลอดภัยสูงป้องกันการแฮกและรบกวนสัญญาณจากศัตรู ความสามารถในการ take off และ landing บนรันเวย์สั้นหรือแม้แต่บนเรือบรรทุกเครื่องบิน ก็ทำให้มันเป็นอากาศยานที่มีความยืดหยุ่นสูง เหมาะกับทุกสภาพภูมิประเทศและสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นเขตทะเลทรายป่าทึบหรือพื้นที่ภูเขาสูงด้วยความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้เกินกว่าแมค หนึ่งจุดหก และระยะบินที่ครอบคลุมกว่า สองพัน กิโลเมตร ต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้ง ทำให้มันพร้อมสำหรับการโจมตีเป้าหมายระยะไกลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในภาพรวมแล้วเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่นี้เป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ทันสมัย โครงสร้างที่แข็งแรงและระบบอัจฉริยะที่ช่วยยกระดับขีดความสามารถของนักบินและกองทัพอย่างแท้จริง ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมที่น่าจับตามองมากที่สุดในวงการอาวุธและการป้องกันประเทศในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณชื่นชอบการรีวิวเทคโนโลยียานยนต์ทางทหารล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SB Luxury Auto ของเราเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะอัปเดตให้คุณได้ชมก่อนใคร ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ต้องการให้แปลหรือดัดแปลงเพิ่ม เช่นทำเป็นภาษาพูดหรือเวอร์ชันสั้น บอกได้เลยครับ